Morning ครับทุกคนวันนี้มาต้มกาแฟดื่มกันนะครับ กาแฟทิปิก้าหอมๆจากบริเวณนะครับ ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วติดไฟแล้วนะ เดี๋ยวมารอกาแฟออกกันนะครับ กาแฟทิปิก้าปลูกแบบอินทรีย์ที่บริเวณนะครับ หอมๆนะครับเป็นพันธุ์โบราณนะเดี๋ยวรอกาแฟออกแป๊บหนึ่งนะ นี้ฝนก็ยังตกอยู่เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาตื่นตัวยามเช้าด้วยกาแฟดำหอมๆนะครับ รอแป๊บนึงนะ ได้กลิ่นหอมๆแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักคงจะออกมาแล้ว ทิปิก้าเขาแบบปลูกแบบอินทรีย์บน ภูเขาสูงนะครับ เป็นกาแฟดำออกมาแล้วนะเพื่อนๆ นี่นะครับ เช้าๆมีกาแฟดีๆหอมๆนะครับ สัก2ช็อตก็ ตื่นตัวแล้วนะครับ พร้อมทำกิจกรรม ตลอดทั้งวันแล้วนะ นี่นะครับ ค่อยๆไหลเป็นหางมาออกมาแบบนี้นะ นี่อีกสักพักเราก็ปิดไฟได้แล้วนะ ครับ โอเค morning นะครับทุกคนมีความสุขมากๆนะครับเช้านี้